ในส่วนของการทำงาน part 2นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูในเรื่องของการลงสต็อกสินค้านะครับซึ่งตัวทางระบบเองเนี่ยออกแบบมาไว้ว่าสามารถนะครับลงสต็อกสินค้าระหว่างขายได้นะครับแต่ในทางปฏิบัติจริงแล้วนะครับอันนี้ผมแนะนำว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีการลงสต็อกสินค้าก่อนที่จะขายนะครับเพราะว่าในขณะที่ขายเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างเร็วนะครับแล้วทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้าง real time นะครับการที่ลงสต็อกระหว่างขายเนี่ยผมกลัวว่าลูกค้าจะทำกันไม่ทันนะครับเพราะมันจะต้องพิมพ์เรื่องรหัสเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ลงสต็อกก่อนที่จะขายนะครับ โอเคครับทีนี้เราเข้ามาส่วนของเมนูแรกนะครับก็คือแถบของสต็อกสินค้านะครับเมนูแรกเนี่ยจะเป็นเมนูสินค้านะครับ ลูกค้าดูตรงนี้นะครับ รหัสอันแรกเนี่ยจะคือรหัสนะครับอันที่2คือชื่อนะครับถัดมาคือราคาถัดมาคือจำนวนนะครับตัวระบบของเราเนี่ยจะบอกได้ว่าเวลาที่ขายไปเนี่ยมันก็จะบอกได้ว่ามีการจองไปแล้วเนี่ยสินค้าชิ้นไหนนะครับจองไปแล้วกี่ชิ้นและปัจจุบันนะครับเหลือสินค้าที่อยู่ในสต็อกเนี่ยกี่ชิ้นนะครับ ระบบเราเนี่ยมีสถานะการจองนะครับในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยไม่โอนเงินนะครับหรือบิลมันหลุดจองนะครับเมื่อมีการลบบิลนั้นทิ้งแล้วนะครับสินค้าที่ถูกจองเนี่ยครับจะถูกโยนกลับเข้าสต็อกนะครับมันจะโยนกลับเข้าสต็อกทำให้ สินค้าที่หลุดจองเนี่ยมันจะถูกโยนกลับเข้าสต็อกนะครับทำให้เราเนี่ย การขายไลฟ์ถัดไปนะครับเราสามารถดึงของออกมาขายได้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งอัปเดตสต็อกอะไรนะครับการลงสต็อกของเราเนี่ยลงครั้งเดียวนะครับแล้วจบเลยนะครับทุกอย่างจะทำงานภายในระบบหมดแล้วนะครับ โอเคครับผมเข้ามาดูในส่วนแรกเลยนะครับวิธีลงอันดับแรกเลยนี่ครับสามารถเพิ่มตรงสินค้าตัวนี้ได้ นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับผมจะเพิ่มคำว่า test 0002แล้วกันtest 02นะครับชื่อสินค้านะครับ ทดลอง เอาเป็นเสื้อยืดเลยแล้วกันครับเป็นเสื้อยืด นะครับ ในส่วนของราคานะครับจะใส่ศูนย์เรายังไม่แน่ใจก็ใส่ศูนย์ไว้ก่อนก็ได้นะครับแต่ในส่วนของจำนวนเนี่ยผมอยากจะให้ใส่จำนวนจริงๆนะครับเพราะว่าในตอนขายเนี่ย เวลาที่เราดึงออกมาเนี่ยเราจะได้รู้ทันทีเลยว่าของชิ้นนี้มันมีเท่าไหร่ นะครับแล้วด้วยความที่ระบบสต็อกสินค้าเราเนี่ยในกรณีที่มันหลุดจองนะครับสินค้าเนี่ยมันจะได้วิ่งกลับมาที่สต็อกได้นะครับเพราะฉะนั้นการใส่จำนวนจริงตรงนี้ นะครับมันจะทำให้ระบบเราไม่มั่วนะครับสินค้าเราไม่มั่ว นะครับต่อไปนะครับในส่วนของรูปภาพ นะครับเราก็สามารถเพิ่มรูปภาพได้ครับยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวจะเพิ่มรูปภาพให้ดูนะครับ ในส่วนของรูปภาพนะครับเราสามารถเพิ่มรูปภาพถ้าเรามีรูปภาพสินค้าเราก็ใส่เข้าไปได้นะครับ ถัดมานะครับเป็นบาร์โค้ดสินค้านะครับในกรณีที่เรามีบาร์โค้ดสินค้าหรือร้านไหนที่ใช้ระบบบาร์โค้ดนะครับก็สามารถใส่ชื่อบาร์โค้ดตรงนี้ได้ นะครับเวลาที่ระบบมันอ่านเนี่ยมันจะได้รู้ว่าอ๋อบาร์โค้ดสินค้าชิ้นนี้คือรหัสอะไร นะครับหลังจากนั้นเราก็กดยืนยันครับ เห็นไหมครับเราก็เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ นะครับเราสามารถแก้ไขได้ครับนะครับเข้ามาแก้ไขได้ อย่างนี้นะครับ วิธีลงอันดับ2อันนี้ผมแนะนำให้สำหรับร้านที่ทำสต็อกเยอะๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้วิธีการอัปโหลดไฟล์ Excel นะครับซึ่งการอัปโหลดไฟล์ Excel เนี่ยสามารถอัปโหลดได้ทีละ600ชิ้นนะครับซึ่งมันจะสะดวกมากๆแต่ผมจะทำให้ดูนะครับ เราสามารถดาวน์โหลด template นะครับก็คือดาวน์โหลดต้นฉบับ ของระบบได้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ ตารางจะเป็นแบบนี้ นะครับเห็นไหมครับ ช่องแรกนะครับจะเป็นโค้ดนะครับช่องที่2ก็คือจะเป็นชื่อช่องที่3เป็นราคาและช่องที่4คือจำนวนนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองอัปโหลดให้ดูนะครับเดี๋ยวผมเอาไฟล์ที่ผมเตรียมไว้มาอัปโหลดให้ดู นะครับ อันนี้เลือกนะครับกดเลือกไฟล์นะครับแล้วก็เลือกไฟล์สต็อกที่เราทำไว้นะครับเนี่ยที่ผมเรียกมานะครับแล้วก็กดยืนยัน นะครับกดอัปโหลด เห็นไหมครับรหัสสินค้าที่ผมเตรียมไว้ดึงมาหมดแล้วถ้าลูกค้ามีเป็นร้อยนะหลายๆร้อยหรือหลายๆพันเนี่ยก็สามารถลงได้ทั้งหมดเลยนะครับ เวลาลงสูงสุดระบบจะเก็บไว้ที่ประมาณ600นะครับสามารถลงได้สูงสุดทีละ600รหัส นะครับซึ่งถ้าเกิดใครมีทั้งหมด 2,000 แบบหรือ1,000 แบบไปอย่างเงี้ยครับก็แยกเป็นไฟล์ที่1ไฟล์ที่2ไฟล์ที่3อย่างนี้ไป นะครับ อันนี้ผมก็ลงให้ดูเห็นไหมครับมันจะดึงมาหมดเลยนะครับเมื่อเราดูแล้วนะครับว่าโอเคใช่ก็กดยืนยันได้ครับ ปึ๊บกดยืนยันเข้าไปเห็นไหมครับมันจะมาละ เตรียมให้เราหมดแล้วนะครับ อันนี้คือวิธีการลงด้วยความเร็วเลยนะครับผมแนะนำให้หลายๆร้านเนี่ยทำแบบนี้ นะครับการลงแบบนี้เนี่ยจะเร็วมากนะครับสังเกตดูที่รหัสนะครับที่ผมเตรียมไว้นะครับ อันนี้คือรหัสที่ผมมักจะเจอบ่อยๆนะครับในหลายๆร้านที่ทำยกตัวอย่างเช่นร้านไหนนะครับที่ขายทีละหลายสีนะครับผมจะแนะนำให้ใส่อย่างนี้เลยครับก01แดงก01ดำก01ขาวก01เหลืองอย่างนี้นะครับเวลาที่เปิดขายเนี่ยเราสามารถเปิดก01แล้วแจ้งสีลูกค้าได้เลย นะครับว่าให้ลูกค้า F อะไรนะครับอย่างบางร้านนะครับมีหลาย SKU นะครับหรือมีหลายแบบหลายไซส์หลายสีนะครับก็สามารถลงแบบนี้ได้ครับเช่น A1 / แดง /S นะครับก็สามารถแจ้งลูกค้าได้เลยว่าใครจะเอา สินค้าตัวนี้นะครับมีสีแดงแล้วก็มีไซส์อะไรบ้างอันนี้ก็สามารถแจ้งลูกค้าได้นะครับให้พิมพ์ A01 slash สีแล้วก็ slash ไซส์มาก็สามารถ CF ได้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับที่เจอร้านทำบ่อยๆก็คือบางร้านนะครับใช้ระบบเป็นบาร์โค้ด นะครับส่วนใหญ่โค้ดตัวนี้มันจะยาวมากร้านที่เป็นระบบบาร์โค้ดเพราะว่า ตัวโค้ดที่เขาลงเนี่ยอย่างเช่น AD125-RD ตัวนี้เนี่ยตัวโค้ดของร้านที่ลงเนี่ยมันจะหมายความว่า อยู่แถวที่ A นะครับชั้นที่ B ลำดับที่125นะครับแล้วก็ขีด RD ก็คือขีดสีแดงนะครับอย่างเช่น BB 125อย่างเงี้ยครับบางร้านก็จะเป็น บางร้านเนี่ยก็จะใช้จากอาจจะมีความหมายว่าแถวที่ B ชั้นที่ B นะครับสินค้าลำดับที่125นะครับขีด RD ก็คือสีแดงนะครับบางร้านก็จะลงแบบนี้นะครับอันนี้ก็เอาตามที่สะดวกนะครับเอาตามที่สะดวกได้เลย ถัดมานะครับหลังจากที่มีการใช้งานไปสักพักนะครับเราจะมีการลงรหัสกันเรื่อยๆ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 นะครับทีนี้เนี่ยตัวรหัสเนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะนะครับมันจะบางทีมันจะบางร้านเนี่ยไป 2-3 พันรหัสเลยก็มี นะครับทีนี้เนี่ยเวลาที่เราลบรหัสนะครับลบรหัสหรืออะไรพวกนี้เนี่ยทีนี้เราก็จะเริ่มงงแล้วเอ๊ะรหัสไหนลงไปแล้วรหัสไหนยังอยู่ นะครับตัวระบบนะครับจะมีการเช็คซ้ำให้ด้วยนะครับแล้วในกรณีที่สินค้านะครับติดอยู่ในสถานะอย่างเช่นสถานะการจองนะครับสถานะฝากนะครับที่ยังไม่มีการถูกส่งออกนะครับระบบเนี่ยจะมีการเช็คให้ด้วยแล้วก็จะแจ้งบอกเรานะครับว่ารหัสสินค้าชิ้นนี้เนี่ย1คือไม่สามารถลบได้นะครับ2คือถ้าเกิดว่าเรามีการลงรหัสเดิมกลับเข้ามาทับ ในขณะที่สินค้ามีการจองอยู่นะครับระบบเนี่ยจะมีการอัปเดตสต็อกใหม่นะครับแต่สถานะการจองทุกอย่างในบิลเนี่ยจะยังเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองเลือกไฟล์นะครับปึ๊บเลือกไฟล์ นะครับเดี๋ยวผมจะเลือกตัว เอาไฟล์นะครับที่เป็นรหัสสินค้าเนี่ย มันจะมีทั้งตัวที่เป็นซ้ำนะครับรหัสซ้ำนะครับจะมีทั้งรหัสที่เป็นรหัสใหม่ นะครับและรหัสซ้ำที่มีสถานะติดจองด้วยนะครับสังเกตตัว test ตัวนี้นะครับสังเกต A สังเกตก01นะครับและสังเกตก02ที่มีการลงใหม่นะครับ โอเคเห็นไหมครับ อันนี้ test รหัสนี้มีการลงซ้ำเมื่อกี้นี้เห็นไหมครับแถมรหัสตัว test ตัวนี้เนี่ยมีสถานะติดจองด้วย นะครับส่วนก01นะครับเป็นการลงรหัสซ้ำ นะครับแต่ผมมีการเปลี่ยนราคาและเปลี่ยนจำนวนใหม่เลย นะครับและ ถัดมานะครับก02อันนี้คือรหัสใหม่เลย นะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าเดี๋ยวเราจะลองดูว่า3เคสเนี้ยระบบจะทำงานยังไงนะครับเมื่อกดยืนยันนะครับปึ๊บกดเข้าไป เห็นไหมครับระบบจะมีการเด้งบอก นะครับว่ารหัสพวกนี้คือรหัสซ้ำ นะครับส่วนรหัสก02เมื่อกี้นี้ที่เป็นรหัสใหม่เนี่ยมันลงสต็อกไปเรียบร้อยแล้ว นะครับอันนี้คือรหัสที่มีการซ้ำแล้วระบบจะเด้งบอกว่าเราจะทำยังไงกับรหัสที่ซ้ำนะครับ อย่างเช่นเราเห็นอย่างนี้เห็นไหมครับก01เนี่ยเป็นรหัสซ้ำเดิมนะครับแต่มีการอัปเดตราคาและจำนวนใหม่ นะครับนี่นะครับ ส่วนรหัสที่เป็น test แล้วก็เห็นไหมครับรหัสที่เป็น test มีการปรับราคาใหม่และเปลี่ยนจำนวนใหม่ นะครับซึ่งรหัสตัวนี้เนี่ย มีสถานะ อยู่ในบิลด้วยนะครับก็คือมีติดสถานะจองไว้อยู่ด้วยรหัสนี้แต่ผมจะลงให้ดูนะครับว่ายังไงอันนี้ผมจะ จะเอาทั้งหมดเลยนะครับตกลงทั้งหมดคือเอาทั้งหมดเนี่ยมาทับซ้ำไปเลย นะครับหรือถ้าเกิดว่าเราจะเอาแค่รหัสนี้รหัสนี้รหัสนี้แล้วก็กดอย่างนี้แล้วก็กดเลือกอย่างนี้ได้นะครับแต่นี้เดี๋ยวผมจะเอาทั้งหมด นะครับลงผมก็กดเลือกทั้งหมดเลย ปึ๊บ เห็นไหมครับ สังเกตดูตัว test ตัวนี้นะครับ รหัสตัว test ตัวนี้เนี่ยกลับมาทับแล้ว มันเอามาทับตัวเดิมเลย เห็นไหมครับแล้วจำนวนดูราคานะครับราคาก็อัปเดตใหม่ นะครับส่วนจำนวนเนี่ยอัปเดตใหม่ เห็นไหมครับเมื่อกี้มีติดสถานะจองใช่ไหมครับตัวจองก็ยังอยู่ครับ เห็นไหมครับตัวจองก็ยังอยู่ แล้วระบบก็จะคิดให้ด้วยว่าสินค้าตัวนี้ถูกจอง1เหลือจริงๆก็คือ998ชิ้น เห็นไหมครับระบบจะอัปเดตอาจจะอัปเดตอย่างนี้นะครับ ถัดมานะครับก01ที่มีการลงรหัสซ้ำเมื่อกี้ เห็นไหมครับว่าจำนวนมันเปลี่ยน จำนวนเปลี่ยนเป็นใช้อันล่าสุดที่มีการลงสต็อกทับเข้ามานะครับเห็นไหมครับจำนวนเปลี่ยนราคาเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับส่วนก02ที่เพิ่งลงเมื่อกี้ เห็นไหมครับมันมีการโยนเข้าเลยปกติ เห็นไหมครับอันนี้เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับที่เรามีการลงรหัสซ้ำแล้วก็มันสามารถมันจะเด้งระบบมันจะเด้งบอกนะครับหรือแจ้งเตือนเรา โอเคครับถัดมาครับเดี๋ยวผมจะพามาดูฟังก์ชันตรงนี้นะครับการลบสินค้าที่เลือก นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้ อันแรกนะครับลบเฉพาะสินค้าที่เลือกนะครับเฉพาะสินค้าที่เลือกก็คืออย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับเราสามารถลบได้ เห็นไหมครับสมมติอย่างนี้ปุ๊บสามารถกด เห็นไหมครับมันก็จะรีวิวให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างกดลบปุ๊บ เห็นไหมครับหายไปแล้ว นะครับ ถัดมานะครับลบสินค้าในสต็อกทั้งหมด นะครับก็คือสินค้าทั้งหมดที่มีในสต็อกเนี่ย ลบทิ้งหมดเลยนะครับด้วยปุ่มนี้ นะครับกดปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะได้บอกว่าคุณต้องการลบสินค้าทั้งหมดในสต็อกใช่หรือไม่ระบบจะไม่ลบสินค้าที่ถูกจองและยังไม่ได้จัดส่งนะครับตัวนี้เนี่ย ระบบมันจะเช็คให้ด้วยนะครับว่าสินค้าตัวไหนที่มีการจองยกตัวอย่างเช่นแบบนี้เห็นไหมครับมันมีการจองอยู่ นะครับระบบเนี่ยจะไม่ลบให้เพราะว่าระบบเนี่ย จะเก็บเอาไว้นะครับจนกว่าเราจะส่งของชิ้นนั้นออกจากระบบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองลบให้ดูเลย นะครับอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ ปึ๊บกดลบ เห็นไหมครับ ของที่ถูกจองมันจะยังอยู่ เห็นไหมครับระบบจะไม่ลบให้นะครับต่อให้เป็นลบแบบนี้ก็แล้วแต่ เห็นไหมมันจะไม่ออกเห็นไหมครับ เพราะว่าสินค้าชิ้นนั้นเนี่ยมันถูกจองเอาไว้นะครับป้องกันในกรณีที่เวลาที่ลูกค้าเนี่ยขอเปลี่ยนรายละเอียดเราอยากจะเปลี่ยนราคาหรือเราอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่กับของชิ้นนี้ นะครับเพราะฉะนั้นระบบเนี่ยจะไม่ลบออกให้นะครับป้องกันเวลาที่เราต้องการเข้ามาแก้ไขเราจะได้กลับเข้ามาได้ นะครับเมื่อกี้ผมลบไปแล้วแต่ผมลงเรียกไฟล์เข้ามาใหม่ นะครับอัปโหลดใหม่ ก็ทำแบบนี้ครับปึ๊บ นะครับอัปโหลดได้เลย นะครับกดยืนยัน เห็นไหมครับเสร็จแล้วง่ายๆมากนะครับการลงไฟล์ด้วยไฟล์ Excel เนี่ยการลงสต็อกด้วยไฟล์ Excel เนี่ยมันง่ายมากแล้วก็มันเร็วนะครับผมแนะนำให้ทำแบบไฟล์ Excel มันจะไวมาก นะครับถัดมาลบสินค้าที่เหลือศูนย์นะครับในกรณีที่ร้านค้านะครับขายสินค้าหมดแล้วนะครับมีการจองแล้วก็มีการส่งจนหมดแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเราอยากจะลบเฉพาะสินค้าที่มันหมดแล้วเท่านั้นนะครับเราสามารถกดตรงนี้นะครับ กดปุ๊บแล้วก็กดยืนยันสินค้าที่มันหมดแล้วนะครับมันจะลบทิ้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ผมไม่มีน่าจะไม่มีแบบให้ดูเดี๋ยวผมทำให้ดูสักอันหนึ่ง สักอันนี้ก็ได้ครับ อันนี้ นะ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะลองลบสินค้าที่เหลือศูนย์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามันออกเลย90ชิ้นให้มันเหลือศูนย์ นะครับแบบนี้นะครับตอนนี้สินค้ามันเหลือศูนย์ละเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะลบให้ดูนะครับ ลบสินค้าที่เหลือศูนย์กดปุ๊บ กดยืนยันเข้าไปเห็นไหมครับ สินค้าที่เหลือศูนย์นี่มันจะออก นะครับสินค้าที่เหลือศูนย์ก็จะออกไปละ นะครับ อันนี้คือการลงสต็อกนะครับเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ไฟล์ Excel ในการลงนะครับมันจะไวมาก นะครับถัดมานะครับสต็อกปัจจุบันเมนูนี้นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นภาพรวม นะครับในเรื่องของจำนวนเท่านั้นนะครับเห็นไหมครับมันก็จะบอกว่ารหัสตัวนี้ชื่อสินค้าอะไรเหลือจำนวนเท่าไหร่จองไปแล้วเท่าไหร่นะครับ เมนูนี้เนี่ยถ้าลูกค้าสังเกตนะครับจะมีปุ่มดาวน์โหลดข้อมูลด้วย เห็นไหมครับ ซึ่งปุ่มดาวน์โหลดเนี้ยมันจะถูกส่งออกเป็น Excel นะครับยกตัวอย่างเช่นบางทีลูกค้าอยากจะ เช็คสต็อกสินค้าหรืออะไรประมาณนี้ครับก็สามารถดาวน์โหลดตัวนี้ออกไปใช้งานได้ นะครับ ถัดมานะครับการนำเข้าสินค้านะครับ เห็นไหมครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเราสามารถ search ชื่อสินค้าได้ยกตัวอย่างเช่นเราต้องการ รหัสกปุ๊บเห็นไหมครับเราก็สามารถมาเลือกดูได้อ๋อรหัสกตัวไหน กอะไรนะครับเราอยากเพิ่มมาไหนอยากเช่นอยากเพิ่มสีดำนะครับก็กด สมมติ10ตัวก็กดยืนยัน นะครับมันก็จะเพิ่มเข้าไป10ตัว เห็นไหมครับมันก็จะเพิ่ม10ตัวนะครับสมมุติผมจะเพิ่มสีเหลืองผมจะเพิ่มสีขาวแล้วกันผมจะเพิ่มสีขาวอีกสัก20ตัวนะครับผมจะลองให้ดู นะครับก็ search แค่กดกอไก่ นะครับ ก็เลื่อนหาได้สีขาวนะครับเพิ่มอีกสัก10ตัวนะครับกดยืนยัน โอเคเห็นไหมครับมันก็จะมีการเพิ่มสินค้าเข้าไปได้นะครับส่วนการจ่ายออกนะครับเดี๋ยวผมจะลอง เอาสีดำนะครับจ่ายออกไปสัก10 search สินค้านะครับ สัก10นะครับปึ๊บในกรณีที่เรารู้รหัสอยู่แล้วครับไม่จำเป็นต้อง search ก็ได้นะครับแค่ก๊อปตัวรหัสเนี่ยมาวางแล้วก็สามารถพิมพ์ได้เลย นะครับส่วนบางร้านนะครับไอตัวบางร้านเนี่ยมีสินค้าแบบหลายพันแบบนะครับก็สามารถเอาตัวเนี้ยมา search ได้นะครับเราก็จะได้เลือกได้ว่าอะไรคืออะไร นะครับมันก็จะมีการดึงออกเห็นไหมครับ10ตัวเดี๋ยวผมจะเอาสีขาวออก เอาสีขาวสัก10ตัวก็อย่างนี้ครับดึงออกได้เลย นะครับเห็นไหมครับมันก็จะเอาออกได้10ตัว นะครับ โอเคเบื้องต้นนะครับในเรื่องของสต็อกสินค้านะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมแนะนำให้ทุกร้านนะครับทำสต็อกสินค้าก่อนที่จะขายนะครับมันจะทำให้การขายของเราไม่ติดขัด นะครับบางวันเนี่ยเราไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือจะน้อยแต่ถ้าวันไหนคนเยอะเนี่ยการมีสต็อกสินค้านะครับมันจะทำให้การขายเนี่ยค่อนข้างต่อเนื่อง นะครับโอเคครับ